สวัสดีครับนักเรียนขอต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนวิทยาศาสตร์สวทนะครับผมครูรามติวารีครับ
ครูเพลงชาติโพมาพันธ์ครับ
เรามาพบกันในบท ไฟฟ้ากระแสในหัวข้อของสภาพต้านทานไฟฟ้าและสภาพนำไฟฟ้านะครับเรามาดูจุดประสงค์ของ หัวข้อนี้นะครับ ข้อแรกก็คือบอกความหมายนะครับของความต้านทาน สภาพต้านทานไฟฟ้านะครับและ สภาพนำไฟฟ้านะครับ ข้อที่2นะครับ อธิบายความสัมพันธ์ระหว่างความต้านทานกับความยาว พื้นที่หน้าตัด และสภาพต้านทานของตัวนำโลหะที่มีอุณหภูมิคงตัว รวมทั้งคำนวณปริมาณต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับ เรามาดู สิ่งเหล่านี้ผ่านกิจกรรมนะครับผ่านกิจกรรมตอนนี้เรามีลวด2เส้นครับนะฮะ เรามีลวด2เส้นก็คือเส้นเล็กนะครับจะมี ระบุตัวเลขไว้ก็คือ 0.202 มิลลิเมตรนะครับ 0.202 มิลลิเมตรอันนี้คือระบุตรงตัวตลับนะครับนะฮะ ส่วนเส้นใหญ่นะครับระบุไว้ก็คือ เส้นผ่าศูนย์กลางเท่ากับ 0.644 นะครับ 0.644 มิลลิเมตรนะครับอันนี้คือ ระบุไว้เหมือนกันนะครับตัวเล็กนะครับ เสร็จแล้วในการทำกิจกรรมนะครับก็คือเราใส่ความต่างศักย์ให้กับลวดนี้เท่ากับ แบตเตอรี่4ก้อนก็คือ6โวลต์นะครับ 6โวลต์นะครับนะ
6 โวลต์ครับ
หลังจากนั้นเราจะวัดกระแสไฟฟ้าที่ผ่านลวดโดยใช้ความยาวลวดครึ่งหนึ่งก็คือประมาณ50เซนติเมตรกับ1เมตร2ค่าด้วยกันเพื่อเปรียบเทียบให้นักเรียนได้เห็น วัดค่าแรกสำหรับเส้นลวดเส้นเล็กครับนะฮะก็คือที่ความยาวประมาณ50เซนติเมตรครับนะฮะแล้วดูว่ากระแสไฟฟ้าไหลผ่านนะฮะ ตัวลวดเนี่ยเท่ากับเท่าไหร่นะครับค่าแรกก็คือ 0.23 แอมแปร์นะครับประมาณ 0.23 แอมแปร์นะครับอันนี้คือค่าแรกนะครับนะฮะ ค่าที่2ก็คือใช้ความยาวลวดประมาณ1เมตรครับนะฮะ แล้ววัดกระแสไฟฟ้าเช่นกันนะครับนะฮะก็คือได้เป็น 0.12 แอมแปร์นะครับ ไปดูที่เส้นลวดเส้นใหญ่นะครับนะความยาวของลวดก็คือ 0.5 เมตรหรือ50เซนติเมตรค่าแรกก่อนนะครับนะ ได้กระแสไฟฟ้าเท่าไหร่ครับ1 ประมาณ 08 นะฮะ
1.08 ครับ
1.08 นะครับนะฮะ 1.08 ครับค่าที่2นะครับก็คือใช้ลวดความยาวเท่ากับ1เมตรครับ นะเรามาดูกระแสไฟฟ้านะครับ 0. เท่าไหร่ครับ
74ครับ
0.74 นะครับ 0.74 แอมแปร์นะครับนักเรียนบันทึกข้อมูลนี้ไว้นะครับบันทึกข้อมูลนี้ไว้แล้วก็เรามาดูซิว่าแล้วมีเรื่องราวที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับตรงนี้อย่างไรครับนะ
แอมแปร์ครับ
มาดูที่เรื่องราวของเนื้อหาของสไลด์นี้นะครับก็คือว่าจากที่เราทำกิจกรรมมาเมื่อกี้ครับ เมื่อนำลวดตัวนำนะครับที่ทำจากโลหะชนิดเดียวกันอย่างกรณีนี้คือเราใช้ลวดนิโครมนะครับลวดนิโครมก็คือมี2เส้นเส้นเล็กกับเส้นใหญ่ความยาวเท่ากันก็คือประมาณ1เมตรนะและเราก็วัดกระแสไฟฟ้าที่2ค่าคือ50เซนติเมตรกับ1เมตรนะครับ แต่ของเราเปลี่ยนพื้นที่หน้าตัดให้ด้วยนะครับนะฮะและมีพื้นที่หน้าตัดเท่ากันก็คือในกรณีเส้นเล็กเหมือนกันหรือเส้นใหญ่เหมือนกันนะครับแต่มีความยาวต่างกันครับ มาต่อกับแบตเตอรี่แล้ววัดกระแสไฟฟ้าผ่านลวดตัวนำทีละเส้นนะครับ จะพบว่ากระแสไฟฟ้า I ครับที่วัดได้จะยิ่งมีค่าน้อยเมื่อลวดมีความยาว L มากขึ้นนะครับเราเขียนเป็นความสัมพันธ์ก็คือ I แปรผันตรงกับ1ส่วน L นะครับอย่างกรณีของเส้นเล็กเหมือนกัน ถ้านักเรียนจดข้อมูลไว้ก็ลองทบทวนดูก็คือเส้นเล็กเหมือนกันเนี่ยที่50เซนติเมตรเราได้กระแสไฟฟ้าไหลผ่านก็คือ 0.23 แอมแปร์นะครับแล้วก็ตอนที่เป็น1เมตรก็คือ 0.12 แอมแปร์กระแสลดลงนะครับเส้นใหญ่เหมือนกันที่ความยาว50เซนติเมตรก็คือ 1.08 แอมแปร์แล้วก็ที่ความยาว1เมตรก็คือ 0.74 แอมแปร์ลดลงเหมือนกันนะครับ สำหรับกรณีของพื้นที่หน้าตัดนะครับ จากสมการของ I ที่เท่ากับ NEVD VD ก็คือความเร็วรอยเลื่อนนะครับ drift velocity นะครับ แล้ว A ก็คือพื้นที่หน้าตัดจากสมการนี้ครับเราได้ว่า I แปรผันโดยตรงกับ A แต่จากการทดลองอันนี้เมื่อกี้กิจกรรมครับก็คือเราเปลี่ยนจากเส้นเล็กไปเป็นเส้นใหญ่นะครับลวดเส้นเล็กไปถึงเส้นใหญ่นะครับก็คือเราจะเห็นว่ากรณีความยาวของเส้นลวด50เซนติเมตรเหมือนกันเนี่ยกระแสไฟฟ้าจากเส้นเล็กก็คือ 0.23 แอมแปร์ เส้นใหญ่ก็คือ 1.05 แอมแปร์นะครับ 1.08 แอมแปร์นะครับก็คือกระแสเพิ่มขึ้น แล้วกรณีความยาว 1 เมตรเหมือนกันนะครับก็คือเส้นเล็กวัดได้ 0.12 แอมแปร์ เส้นใหญ่ก็คือ 0.74 แอมแปร์นะครับเพราะฉะนั้นถ้าพื้นที่หน้าตัดใหญ่ขึ้นก็คือเส้นผ่าศูนย์กลางมากขึ้นเนี่ยเราจะได้กระแสไฟฟ้าแปรผันโดยตรงกับตัว A ครับนะนั่นคือความสัมพันธ์นี้นะครับ เรามาผสมรวมกันก็ได้เป็น I เท่ากับ I แปรผันโดยตรงกับ A ส่วน L นะครับนะ หรือนะครับอันนี้คือถ้าเราเชื่อมโยงกับกฎของโอห์มก็คือเรารู้มาแล้วว่า I เนี่ยแปรผันโดยตรงกับเดลต้า V นะฮะก็คือสมการนี้เราพูดไว้ในกฎของโอห์มไปแล้วนะครับนะฮะเพราะฉะนั้นถ้ามาผสมรวมกันก็คือได้เป็น I แปรผันโดยตรงกับ A ส่วน L นะครับคูณกับเดลต้า V ครับนะฮะ ในกรณีที่เราให้ค่าคงตัวของการแปรผันนี้มีค่าเท่ากับซิกมานะฮะนักเรียนรู้จักซิกมามาก่อนหน้านี้ก็คือมีซิกมานี้นะฮะแล้วก็นี่คือซิกมาอีกตัวนึงก็คือจะมี2ตัวด้วยกันนะครับ เราจะได้ว่า I มีค่าเท่ากับนะครับ ซิกมา คูณกับ A ส่วน L นะครับคูณกับเดลต้า V นะครับ จากความสัมพันธ์นี้ครับถ้าเราเปลี่ยนชนิดของลวดตัวนำ เป็นลวดตัวนำที่ทำจากสารชนิดอื่นโดยที่ให้ปริมาณอื่นๆยังคงตัวนะครับ พบว่ากระแสไฟฟ้าที่ผ่านลวดตัวนำจะมีค่าเปลี่ยนไปคือ สำหรับตัวนำที่ทำจากสารต่างกันก็คือซิกมาจะมีค่าต่างกันด้วยนะครับซิกมาจะมีค่าต่างกันด้วยนะครับหรือ ก็คือค่าซิกมาไปก่อนแล้วกันยังไม่บอกว่ามันคืออะไรนะครับ ซิกมาตัวนี้เป็นสมบัติเฉพาะของสารชนิดต่างๆนะครับค่าคงตัวซิกมาตัวนี้ครับเราเรียกว่าสภาพนำไฟฟ้านะครับสภาพนำไฟฟ้านะครับหรือ electrical conductivity นะครับ มีหน่วยเป็นโอห์มคูณกับเมตรยกกำลังลบหนึ่งเห็นไหมครับก็คือ1ส่วนโอห์มเมตรนะครับ1ส่วนโอห์มเมตรนะครับ อันนี้คือโอห์มคูณกับเมตรแล้วก็กำลังลบหนึ่งเหมือนกันนะครับ เมื่อใช้สารต่างชนิดกันนะครับเป็นตัวนำในวงจรไฟฟ้าจะพบว่ากระแสไฟฟ้าที่ผ่านตัวนำมีค่าแตกต่างกันนะครับอันนี้คือข้อสรุปนะครับ เมื่อเทียบสมการกฎของโอห์มก็คือ I เท่ากับ1ส่วน R คูณกับเดลต้า V ที่เราพูดไปก่อนหน้านี้นักเรียนคงจำได้อยู่นะครับนี่คือกฎของโอห์มนะครับ กับสมการ I เท่ากับ ซิกมา A ส่วน L คูณกับเดลต้า V นะครับเอามา I ตัวเดียวกันก็คือเอามาเท่ากันนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ได้จากสมการนี้ก็คือเมื่อจัดการสมการเรียบร้อยนะครับก็ได้ว่า R สุดท้ายเลยนะครับ R มีค่าเท่ากับ rho L ส่วน A นะครับ rho L ส่วนด้วย A นะครับนะ ก็มีตัวแปรตัวค่าคงที่เกิดขึ้นอีกตัวหนึ่งก็คือค่าคงตัวที่เป็น rho นะครับ rho ที่เป็นส่วนกลับของสภาพนำไฟฟ้านะครับเป็นส่วนกลับกับสภาพนำไฟฟ้าเราเรียกกันนี้ว่าสภาพต้านทานไฟฟ้าครับนะหรือ electrical resistivity นะครับมีหน่วยเป็นโอห์มคูณกับเมตรนะครับโอห์มคูณกับเมตรก็คืออันนี้นะฮะโอห์มคูณกับเมตร ก็เป็นสมบัติเฉพาะอีกนะฮะของสารแต่ละชนิดนะครับนะ อันนี้คือ ตารางบอกค่านะครับตารางบอกค่าของสภาพต้านทานไฟฟ้าของสารบางชนิดนะครับแต่นักเรียนจะเห็นว่าต้องมีการระบุว่าที่อุณหภูมิเท่าไหร่ก็คืออุณหภูมินี้คือ20 องศานะครับก็คือสำหรับเงินเนี่ยจะมีค่าสภาพต้านทานไฟฟ้าก็คือ 1.59 คูณ 10 กำลังลบ8นะครับทองแดงก็คือ 1.72 คูณ 10 กำลังลบ8นะครับทองก็คือ 2.44 นะครับคุณครูเพลงชาติครับถ้าเอาทองคำไปทำเป็นเส้นลวดน่าจะดีกว่าไหมฮะสายไฟตามท้องถนน
แต่ราคาในการทำอะครับ
นะ ก็คือเราทำเสร็จวันนี้พรุ่งนี้ก็ไม่เหลือแล้วครับนะฮะก็คือหายหมด
ครับ แค่ทองแดงก็หายแล้วครับ
นะฮะ คือ ดั้งเดิมต้นตอตอนที่เรามีพัฒนาการของไฟฟ้ามาเราใช้สายไฟที่ติดข้างถนนทำด้วยเงินมาก่อนนะฮะเราทำด้วยเงินมาก่อนแต่ก็หายครับนะฮะก็เลยมาเป็นทองแดงนะฮะในช่วงนี้นะฮะทองแดงก็ยังบางทีมีปัญหานะครับนะฮะเพราะฉะนั้นนี่คือเรื่องราวของสภาพต้านดังนั้นความสัมพันธ์ระหว่างนะครับความสัมพันธ์ระหว่างสภาพต้านทานและความต้านทานนะครับตามสมการที่กล่าวไปนะครับ สำหรับลวดตัวนำที่ทำจากสารชนิดเดียวกัน นะครับทำจากสารชนิดเดียวกันก็คือตัวโลเท่ากันนะครับ สภาพต้านทานของลวดตัวนำนะครับจะมีค่าเท่ากันนะครับไม่ขึ้นกับพื้นที่หน้าตัดไม่ขึ้นกับความยาวนะครับก็คือขึ้นอยู่กับสาร ชนิดใดชนิดหนึ่งนะครับแต่ความต้านทานอาจจะมีค่าแตกต่างกันได้นะครับขึ้นอยู่กับความยาวและพื้นที่หน้าตัดของตัวนำนั้นนะครับเนี่ย คุณครูเพียงชาติจะมีตัวอย่างมาให้เรามาฝึกทักษะกันครับจากสมการของ R เท่ากับ rho L ส่วนด้วย A ครับ
ครับเรามาดูตัวอย่างกันนะครับ ลวดโลหะเส้นหนึ่งยาว 1.00 เมตรมีพื้นที่หน้าตัด 0.10 ตารางมิลลิเมตรและความต้านทาน 0.10 โอห์ม ลวดเส้นนี้มีสภาพต้านทานเท่าใดนะครับคือแนวคิดนะครับก็คือจากสมการที่เราเรียนมานะครับ R เท่ากับ rho คูณกับ L ส่วน A นะครับนักเรียนลองคิดแล้วลองแทนค่าดูกันนะครับก่อนที่เราจะมาเฉลยกันนะครับ
ติ๊กตอกติ๊กตอกลองคิดดูก่อนครับ
ครับ ซึ่ง จากสมการนี้ครับนักเรียนจะต้องจัดรูปสมการใหม่นะครับเพื่อจะหาสภาพต้านทานนะครับซึ่งเราจะจัดสมการได้เป็น rho เท่ากับ R คูณ L โทษนะครับ rho เท่ากับ R คูณ A ส่วนด้วย L นะครับเมื่อแทนค่า L ที่ได้จากโจทย์นะครับแล้วก็ A แล้วก็ R ลงไปนะครับเราจะสามารถคำนวณค่า rho ซึ่งเป็นค่าสภาพต้านทานได้เท่ากับ 1.0 คูณ 10 ยกกำลังลบ 8 หน่วยนะครับโอห์มคูณกับเมตรนะครับโอห์มเมตรนะครับฉะนั้นลวดโลหะเส้นนี้นะครับสภาพต้านทานก็มีค่าเท่ากับ 1.0 คูณ 10 กำลังลบ 8 โอห์มเมตรครับ
อันนี้ก็คือฝึกทักษะจากสูตรที่หรือความสัมพันธ์ที่เราได้ไปนะครับก็คือเรื่องราวของ R เท่ากับ rho L ส่วนด้วย A ทีนี้ นักเรียนลองคิดต่อนะครับสมมุติว่าเรามีเส้นลวดอยู่เส้นหนึ่ง นะครับเส้นลวดอยู่เส้นหนึ่ง มีพื้นที่หน้าตัด A1 นะครับแล้วก็มีความยาวเท่ากับ L1 นะ ทำด้วย ทองแดงก็ได้นะครับก็คือเป็นสารที่เราใช้ทำสายไฟทั่วไปนะครับก็คือทองแดงนะครับ หากเรานำเส้นลวดเส้นนี้ครับไปยืดนะครับเข้ากระบวนการของการรีดนะครับแล้วทำให้มันยาวขึ้น นะยาวขึ้น นักเรียนรู้ว่าถ้าเรารีดให้เส้นเดิมเนี่ยยาวขึ้นสิ่งที่ได้ก็คือพื้นที่หน้าตัดต้องเล็กลงครับ พื้นที่หน้าตัดต้องเล็กลงนะครับเพราะฉะนั้นพื้นที่หน้าตัดอันใหม่นี้คือ A2 ความยาวก็คือ L2 นะครับ คำถามคือ ระหว่างโล กับ R ของเส้นลวดนี้ ปริมาณใดเปลี่ยนแปลงนักเรียนลองคิดสิครับนะฮะ ติ๊กตอกติ๊กตอกนะครับ ก็คือ คุณครูเพลงชาติคิดว่าปริมาณใดเปลี่ยนแปลงครับระหว่างโลกับ R ครับ
R ต้องเป็น R ครับ
ก็คือโลนี้เราบอกไปแล้วว่าเป็นสมบัติเฉพาะของสาร สารเราไม่ได้เปลี่ยนนะครับก็คือเป็นเส้นลวดเส้นเดิมนะครับเป็นทองแดงเพราะฉะนั้นโลก็ยังมีค่าเท่าเดิมนะครับ
ครับ
ทีนี้ถ้าเราอยากรู้ว่าแล้ว R ความต้านทานตัวใหม่ถ้าเดิมทีเนี่ย R เป็นของ R ของเส้นลวดนี้นะครับเป็น R1 นะครับแล้วเส้นลวดเส้นใหม่เนี้ยมี R เป็น R2 นะครับเราอยากรู้ว่า R มีความสัมพันธ์ยังไงกับ R เดิมนะครับก็ตั้งสมการปกติครับก็คือ R1 มีค่าเท่ากับโล L1 ส่วนด้วย A1 นะครับ R2 ครับ นักเรียนก็ได้โล L2 ส่วนด้วย A2 นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าอยากนักเรียนอยากรู้ความสัมพันธ์ของ R ใหม่กับ R เก่านะครับก็คือ R2 ส่วนด้วย R1 นะครับ โลตัดกับโลทิ้งไปนะครับก็ได้เป็น L2 นะครับส่วนด้วย L1 คูณกับ A1 ส่วนด้วย A2 นะฮะ ถ้าเรา อยากจะเหลือความสัมพันธ์ของตัวแปรเดียวนะครับ เราก็สิ่งที่เชื่อมโยงระหว่างเส้นที่1ระหว่างเส้นที่1เดิมนะครับกับเส้นที่2อันใหม่เนี่ย เราไม่ได้ไปตัดตัวลวดไม่ได้ไปพอกไม่ได้เพิ่มนะครับเพราะฉะนั้นปริมาตรของลวดยังคงต้องมีค่าเท่าเดิมนะครับปริมาตร V1 เท่ากับ V2 นะครับ นั่นก็คือ L1 A1 จะมีค่าเท่ากับ L2 A2 นะครับ สิ่งที่นักเรียนได้ก็คือ L1 ส่วนด้วย L2 เนี่ยมันจะมีค่าเท่ากับ A2 ส่วนด้วย A1 นะครับ เพราะฉะนั้นถ้านำ ปริมาณที่เกิดขึ้นก็คือ L1 ส่วน L2 เนี่ยส่วนด้วย A เท่ากับ A2 ส่วน A1 เนี่ย นำมาแทนค่าลงในสมการนี้ สิ่งที่เราได้ก็คือ R2 ส่วนด้วย R1 นะครับ จะมีค่าเท่ากับ L2 ส่วนด้วย L1 ทั้งหมดยกกำลัง2นะครับเท่ากับ A1 ส่วนด้วย A2 ทั้งหมดยกกำลัง2นะครับจากสมการนี้นะครับ อันนี้คือการเปลี่ยนแปลงความต้านทานของลวดโดยการไป รีดให้มันเล็กลง
ครับ
นะครับรีดให้เล็กลงนะครับก็คือพื้นที่หน้าตัดเล็กลงความยาวก็มีค่าเพิ่มขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นก็คือ อันนี้คือเรื่องราวของ ความต้านทานของลวดนะฮะหรือ ค่าของสภาพต้านทานค่าของสภาพนำไฟฟ้านะครับของลวดนะครับ จริงๆแล้วนอกจากความต้านทานที่เราพูดเมื่อกี้ก็คือ R เนี่ย เรายังมีค่าความนำไฟฟ้าเพราะเรามีคำว่าสภาพนำไฟฟ้าเสร็จเราก็มีค่าความนำไฟฟ้าก็คือตัว G นะครับซึ่ง G เนี่ยมันจะมีค่าเท่ากับ1ส่วน R ถ้านักเรียนไป อ่านพบที่ไหนก็อันนี้คือตัว G นะครับก็คือนะ จะเป็นส่วนกลับของความต้านทานด้วยนะครับก็ฝากนักเรียนไปทบทวนเรื่องราวทั้งหมดที่เราพูดไปนะครับเพื่อที่จะนำมาสร้างความสัมพันธ์แล้วก็นำไปใช้ในเรื่องราวของไฟฟ้ากระแสครับ